สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มขอรบกวนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้จะเป็นหัวข้อในความรักนะคะ คนที่แบบว่าเลิกลากันไปแล้ว ยุติความสัมพันธ์ในวันนี้ตัวเรากับเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าตัวเขาเองทำเหมือนไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกเราเลยเนาะ เหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันเนาะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ อ่ะ อธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ คุณจะไปเห็นในคลิปวิดีโอเนี้ยตอนไหนชั่วโมงไหนปีไหนก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นคลิปพลังงานแรนดอมนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วนึกถึงคู่กรณีให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ ไพ่ของหมอนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ก็คือหัวข้อ ฉันอยากใจร้ายนะคะ ให้ได้สักครึ่งหนึ่งนะคะ ของเธอจังเนาะ เหมือนสิ่งที่ที่เราเคยทำให้เขา เขาเหมือนไม่คุ้นเคยเราเลยเนาะ สิ่งที่หมอบอกในวันนี้ค่ะ อ่ะ อธิษฐานจิตทำสมาธินึกถึงชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองแล้วนึกถึงใบหน้าคู่กรณีเราให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ หมอขออนุญาตเนาะ จับไพ่เปิดดวงนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้เลยเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ดูไพ่หมอนิ่มไม่ต้องไปซีเรียสหรือเครียดขนาดนั้นนะคะ พลังงานมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณเลยก็ได้นะคะ เน้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปเนาะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ปรับทัศนคติตัวเองนิดนึงในการดูดวงเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ อ่า อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เรากับเขานะคะ ที่ยุติจบความสัมพันธ์คืนอิสระให้กันแล้วในตอนนี้มันอาจจะเป็นที่เขาเข้ามานะคะ หวังผลประโยชน์จากเราก็ได้ บางคนบางกรณีนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานเรื่องการเงินก็ได้ หรือบางคนบางกรณีเข้ามาทำให้เรารู้สึกดี สบายใจรักกันสักพักหนึ่งสุดท้ายเขามีการปันใจหรือแบ่งใจให้คนอื่น หรือเขาเอา สิ่งของที่มีค่าที่เราหยิบยื่นกำลังใจสิ่งดีๆให้เนี่ยไปแชร์ให้คนอื่นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเงินทองข้าวของเนี้ยเขาไป support คนอื่นมากกว่าตัวเราตอนแรกๆก็เหมือนจะดีนะคะ สุดท้ายแสดงความ อาเจ้าชู้ให้เราเห็นหรือว่าการคดโกงนะคะ ในเรื่องของการผิดศีลข้อสามหรือตัวเขาเองเขาอาจจะมีกรณีที่แบบว่า หลอกลวงเราเนาะเอาเอาเงินที่เราให้หรือเงินที่เก็บหอมรอมริบเนี่ยไปเปย์คนอื่นก็ได้สิ่งที่หมอบอกในวันนี้ที่เราเลิกลาหรือยุติความสัมพันธ์แล้วเราเป็นฝ่ายที่เรายังรู้สึกมีความเป็นห่วงคิดถึงเขาหรือมีความกังวลใจใจลึกๆอยากให้เขากลับมาหรือเริ่มต้นใหม่หรือให้โอกาสเขานะคะแต่สิ่งที่คุณคิดมันไม่เป็นผลในวันนี้เพราะการที่เราได้เลิกลาจากเขาแล้วเนี่ยเขายิ่งทำให้เราเห็นว่าเขาเห็นแก่ตัวจริงๆนะคะคนคนนี้เนาะอาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้หรือเพศเดียวกันก็ได้นะคะที่เขามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เนาะดูได้หมดค่ะพลังงานวันนี้เราพยายามทำใจที่จะลืมเขานะคะแต่ยิ่งกลับจำแต่ตัวเขาเองเขากลับลืมเราง่ายดายหรือลืมเราไวมากหรือเขาไปเริ่มต้นกับคนใหม่ได้ไวเหลือเกินนะคะได้รวดเร็วหรือบางคนบางกรณีมีสำรองอยู่แล้วระหว่างที่คบกับเรานะคะสิ่งที่หมอบอก ตัวคุณอาจจะระแคงใจไม่ไว้ใจหรือเกิดการระแวงนะคะแต่ในวันนี้สิ่งที่เราคิดไว้มันเป็นเรื่องจริงเนาะสิ่งที่หมอบอกความรู้สึกในใจเราพยายามทำทุกอย่างที่อยากจะลืมมันยิ่งทำให้เรากลับจำความเสียใจความรู้สึกเจ็บปวดที่เขาทำให้เรานะคะสูญเสียความรู้สึกอันเป็นที่รักอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเขาเองพยายามที่แบบว่า หลบหน้าเราทำเป็นไม่รู้จักเราแต่สิ่งที่เราเจอเขาทุกวันที่เราบางทีอาจจะทำงานที่เดียวกันหรือว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์จะต้องพบเจอกันเงี้ยเขาเป็นฝ่ายที่เชิดหน้าชูตาหรือทำเหมือนว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี้ยเราอยากจะถามเขากลับในใจลึกๆที่มีความรู้สึกทั้งน้ำตาในความรู้สึกของเราคือว่าคุณเคยรักฉันบ้างไหมประมาณเนี้ยเนาะสิ่งที่หมอบอกในสิ่งที่ผ่านมาฉันไม่เคยดีในสายตาคุณเลยเหรอคุณถึงมองข้ามความรู้สึกดีๆที่มีให้อะค่ะแต่ในวันนี้สิ่งที่หมอบอกคือเขาเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเราจนวันนี้เราตาสว่างเรารู้แล้วนะคะว่าตื้นลึกหนาบางอะไรหรือคนในครอบครัวเพื่อนสนิทนะคะตักเตือนแล้วเราไม่ฟังเพราะเราให้ใจเขาไปแล้วเนาะตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้คุณทำได้คือทำใจคืนอิสระให้ตัวเองแล้วกลับมารักตัวเองมากๆนะคะ move on ให้ไวสิ่งที่หมอบอกเพราะความเครียดกดดันในครั้งนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองต่อให้มีเขาหรือไม่มีเขาก็ช่างนะคะแต่คุณต้องกลับมายืนได้ด้วยตัวคุณเองเพราะว่า เราเคยคาดหวัง มีความหวังแล้วก็สร้างความฝันไว้เขาสุดท้ายเขาเป็นคนที่พังทลายนะคะหรือเขาเหยียบมันทิ้งไปด้วยกำมือหรือเท้าของเขาเนาะสิ่งที่หมอบอกในวันนี้คุณทำได้แค่ทำใจหรือปล่อยวางสิ่งที่หมอบอกถ้าไปยึดติดในเรื่องแบบนี้คุณจะจะจมปักอีกนานแล้วความรู้สึกมันจะเศร้าใจเสียใจทำให้เราเหมือนไม่มี passion ในการจะใช้ชีวิตการทำงานหรือการหาเงินนะคะหรือความรู้สึกที่เรามีเครียดกดดันมากเกินไปหรือเราปิดโอกาสคนที่ดีๆจะเข้ามานะคะแต่หมอเชื่อว่าคนเราอะค่ะ เขาทำไม่ดีกับเราแต่ในใจลึกๆเขาต้องรู้อยู่ค่ะเหตุผลที่เขาทำไม่ดีกับเราเพราะอะไรเพราะทุกคนมันมีวิบากกรรมเป็นที่ตั้งเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเม้นรับกำลังใจพลังงานตรงนี้ไปแล้วหมอเชื่อขอให้คุณเป็นคนดีอยู่แล้วคุณเคลียร์พลังงานตรงนี้ให้ได้กลับมารักตัวเองให้ไวนะคะเข้มแข็งเนาะสิ่งที่หมอนิ่มบอกรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะเพราะคุณก็เจ็บช้ำกับความรู้สึกเสียใจมาต่างๆนานาแล้วนะคะเนาะจะมีคนที่เกิดในเดือนเมษาค่ะคนที่เกิดในเดือนกุมภาคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ คนที่เกิดในเดือนกรกฎาค่ะคนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนธันวาเนี่ยคุณเจ็บปวดกับความรู้สึกมานานแล้ววันนี้ถึงเวลาต้อง move on และรักตัวเองนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะอดทนนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ในวันนี้ในเมื่อเขาไม่รักเราแล้วเขาหมดรักแล้วคุณต้องกลับมารักตัวเองให้ไวขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็ขอให้ไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยตัวเราเองนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆเนาะขอให้คุณนะคะกลับมากินอิ่มนอนหลับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะหมอเป็นห่วงความคิดโรคไมเกรนความเครียดหรือความซึมเศร้าของคุณนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จเจอคนที่ดีเข้ามา support นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ